อายุ หกสิบ ปี หางคิ้วหางตาตก มีรอยลึกใต้ตา มีร่องแก้ม ร่องน้ำหมาก แก้มและเหนียงห้อยย้อย อยากสวยไม่ต้องรอปาฏิหาริย์เดินมาหาปาฏิหาริย์นี้ได้ที่ YKJ Medical Center ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่กระต่ายค่ะ อายุ หกสิบ ปี ปัญหาที่ผ่านมาของคุณแม่ก็คือ หางคิ้วหางตาตก มีรอยลึกใต้ตา มีร่องแก้ม ร่องน้ำหมาก แก้มและเหนียงห้อยย้อย กล้ามเนื้อตาอ่อนแรง ตาล่างแบะ จุดนี้ล่ะค่ะ เป็นจุดที่คุณแม่รู้สึกกังวลเป็นพิเศษ ทุกครั้งที่มองกระจกเห็นหน้าตัวเองที่เหมือนเดิม แต่ย้อนไปสมัยเป็นสาวๆ มันทำให้คุณแม่มีความรู้สึกว่าความสุขบางอย่างที่หายไปได้กลับมา ใช้ชีวิตได้สบายใจขึ้น กล้าที่จะถอดแมสแล้วถ่ายรูปโพสต์ลงโซเชียลค่ะ สำหรับคุณหมอท่านคำนึงถึงความปลอดภัยและประโยชน์ที่เราจะได้รับเป็นหลัก ท่านมีความชำนาญจนเราสามารถฝากให้ดูแลใบหน้าอย่างไม่ต้องกังวล คุณหมอแนะนำดูแลใส่ใจในทุกขั้นตอนทั้งก่อนและหลังผ่าตัด หลังผ่าตัดก็ได้พบคุณหมอทุกครั้งที่มา YKJ ค่ะ ตอนนั้นคุณแม่คิดว่าแค่ออกมาละมุนก็ขอบคุณแล้วนะคะคุณหมอ แต่ตอนนี้หลายคนทักว่าคุณแม่หน้าเหมือนตอนอายุ ยี่สิบห้าสามสิบ เลยสำหรับคุณแม่แล้วมันคือปาฏิหาริย์ใคร อยากสวย หน้าดูอ่อนเยาว์หน้าดูเด็ก ไม่ต้องรอปาฏิหาริย์ คุณสามารถเดินมาหาปาฏิหาริย์นี้ได้ที่ YKJ Medical Center ค่ะ